ปัญหาผลกระทบจากการพัฒนาเศรษฐกิจการเมืองในรอบศตวรรษที่ผ่านมาในเรื่องใหญ่หลายๆเรื่องนะครับ เช่น นะครับมาพบกับอาจารย์ในหน่วยที่ 11 เรื่องบทบาทของภาคเอกชนกับการพัฒนาเศรษฐกิจและการเมืองไทย ในหน่วยที่ 11 นี้มี3หัวข้อย่อยนะครับ คือการพัฒนาเศรษฐกิจการเมืองและผลกระทบต่อประชาชน และบทบาทของภาครัฐและภาคธุรกิจเอกชนในการพัฒนาเศรษฐกิจการเมือง และบทบาทของภาคประชาชนในการพัฒนาเศรษฐกิจการเมือง ในหัวข้อแรกการพัฒนาเศรษฐกิจการเมืองและผลกระทบต่อประชาชน นั้นการพัฒนาทางเศรษฐกิจการเมืองไทยมีลักษณะเป็นทุนนิยมแบบผูกขาดโดยชนชั้นสูง และเป็นทุนนิยมบริวารของประเทศพัฒนาทุนนิยมอุตสาหกรรมนะครับที่ต้องพึ่งพาทุนและเทคโนโลยีและการค้าจากประเทศพัฒนาทุนนิยมอุตสาหกรรมมากกว่าการพัฒนาทุนนิยมอุตสาหกรรมจากภายในประเทศเองนะครับไม่ได้ผ่านการปฏิรูปที่ดินและการปฏิรูปเกษตรอย่างจริงจังภาคอุตสาหกรรมการค้าและการบริการที่พึ่งพาทุนต่างชาติและทุนขนาดใหญ่เติบโตเร็วกว่าภาคเกษตรนะครับและความเหลื่อมล้ำยังต่ำสูงไม่เท่าเทียมกันนะครับระหว่างคนรวยกับคนจนเป็นอุปสรรคที่ทำให้การพัฒนาประเทศล่าช้าหรือมีความผันผวนเช่นเกิดวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำหรือปัญหาเงินเฟ้อข้าวยากหมากแพงเป็นระยะระยะนะครับข้อที่2บทบาทของภาครัฐและภาคธุรกิจเอกชนในการพัฒนาเศรษฐกิจการเมืองนะครับภาครัฐมีบทบาทการพัฒนาในการเป็นผู้จัดสรรงบประมาณทรัพยากรและการบริหารรัฐวิสาหกิจนะครับและกำหนดนโยบายรวมถึงการออกกฎหมายต่างๆเพื่อจูงใจให้ภาคธุรกิจเอกชนเร่งรัดพัฒนาเศรษฐกิจแบบทุนนิยมอุตสาหกรรมที่ผลิตสินค้าทดแทนการนำเข้านะครับและเพื่อส่งออกและสนองความต้องการของตลาดโลกและตลาดภายในประเทศในขณะที่การเมืองบางช่วงเป็นประชาธิปไตยแบบเลือกตั้งบางช่วงเป็นเผด็จการทหารมีการสร้างอุดมการณ์ค่านิยมทางการเมืองแบบพ่อขุนผู้เป็นระบบอุปถัมภ์นะครับในสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ พ.ศ. 2501 ถึง 2506 ซึ่งทำให้ประชาชนยอมรับนโยบายพัฒนาประเทศให้ทันสมัยโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีสิทธิเสรีภาพทางการเมืองนะครับเกษตรกรขายข้าวได้ราคาต่ำกว่าตลาดโลกทำให้ค่าครองชีพในประเทศต่ำเป็นการอุดหนุนต้นทุนการผลิตสินค้าอุตสาหกรรมให้ต่ำพอจะแข่งขันส่งออกกับเขาได้ในเศรษฐกิจโดยรวมนะครับแต่ไม่กระจายถึงคนส่วนใหญ่อย่างเป็นธรรมในที่สุดจึงนำไปสู่การเรียกร้องประชาธิปไตยจากเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 นะครับหลัง 14 ตุลาคม 2516 การเมืองเปลี่ยนจากอำมาตยาธิปไตยแบบทุนนิยมที่ภาคธุรกิจเอกชนมีบทบาททางการเมืองโดยตรงเพิ่มขึ้นนะครับและมีการให้สิทธิเสรีภาพกระจายรายได้และการพัฒนาเพื่อคนส่วนใหญ่เพิ่มขึ้นในระดับหนึ่งครับแต่ก็มีความผันผวนทางการเมืองที่รวมแล้วชนชั้นนำมีบทบาทและได้ผลตอบแทนจากการพัฒนาเศรษฐกิจการเมืองแบบทุนนิยมผูกขาดที่เป็น บริวารมากกว่าเกษตรกรหรือคนงานหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระรายย่อยนะครับซึ่งเป็นประชาชนส่วนใหญ่ในข้อที่3บทบาทของภาคประชาชนในการพัฒนาเศรษฐกิจการเมืองกลุ่มองค์กรประชาชนที่มีบทบาทการพัฒนาเศรษฐกิจการเมืองที่สำคัญก็คือองค์กรเกษตรกรสหภาพแรงงานกลุ่มนักศึกษาปัญญาชน องค์กรพัฒนาเอกชนและองค์กรประชาชนกลุ่มต่างๆนะครับองค์กรเหล่านี้มีบทบาทในการปกป้องสิทธิประโยชน์ของตัวเองจากภาครัฐระบบทุนนิยมโลกและภาคธุรกิจเอกชนอยู่มากพอสมควรในช่วงที่สภาพแวดล้อมทางการเมืองและเศรษฐกิจเอื้ออำนวยนะครับเช่นใน ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2ถึงพ.ศ. 2490 ช่วงปลายสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามหรือพ.ศ. 2498 ถึงพ.ศ. 2500 นะครับช่วงหลังเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 ถึง 6 ตุลาคม 2519 และช่วงที่มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและความขัดแย้งสูงและการเมืองมีประชาธิปไตยพอสมควรตั้งแต่พ.ศ. 2530 เป็นต้นไปนะครับนั้นแนวทางส่งเสริมบทบาทภาคประชาชนให้เข้มแข็งคือคนเน้นแนวทางพัฒนาคนนะครับในเรื่องการศึกษาการฝึกอบรมการรวมกลุ่มองค์กรโดย ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นใช้เทคโนโลยีทางเลือกนโยบายการพัฒนาแบบเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็พึ่งตลาดภายในประเทศเป็นสัดส่วนสูงขึ้นนะครับเพื่อสร้างชุมชนและประเทศชาติให้เข้มแข็งพอที่จะแข่งขันและร่วมมือกับประเทศอื่นๆในโลกทุนนิยมเสรีหรือข้ามชาติหรือในโลกาภิวัตน์ได้นะครับภาคประชาชนหมายถึงภาคของประชาชนส่วนใหญ่เช่นเกษตรกรคนงานพนักงานผู้ประกอบอาชีพอิสระรายย่อยที่ไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายนำในภาครัฐบาลหรือเจ้าของผู้บริหารในภาคธุรกิจเอกชนนะครับโดยทั่วไปแล้วฝ่ายนำในภาครัฐบาลและภาคธุรกิจเอกชนเป็นผู้กำหนดนโยบายการพัฒนาหรือมีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจการเมืองอย่างเป็นฝ่ายกระทำนะครับและประชาชนมีส่วนร่วมในฐานะผู้ถูกกระทำหรือผู้ถูกกำหนดให้ทำโดยนโยบายการพัฒนาของรัฐและโดยกลไกตลาดเพื่อแสวงหากำไรของภาคธุรกิจเอกชนนะครับปัญหาผลกระทบจากการพัฒนาเศรษฐกิจการเมืองในรอบศตวรรษที่ผ่านมาในเรื่องใหญ่หลายๆเรื่องนะครับเช่นการไม่มีสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยการจัดการและกระจายทรัพยากรงบประมาณโอกาสการพัฒนาต่างๆอย่างไม่เป็นธรรมนะครับนโยบายการพัฒนาที่มีผลกระทบในทางลบต่อคุณภาพชีวิตของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสภาพแวดล้อมการทำมาหากินการศึกษา วัฒนธรรม สิทธิสตรีและเด็ก แนวทางการพัฒนาภาคประชาชนคือประชาชนและชุมชนให้เข้มแข็งนั้น โดยเน้นการพัฒนาคน การพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น การจัดตั้งองค์กร และพัฒนาที่รากฐานเพื่อสร้างชุมชนและประเทศให้เข้มแข็ง พอที่จะรับมือกับการเปิดประเทศ ร่วมมือและแข่งขันกับประเทศอื่นๆในโลกาภิวัตน์ได้นะครับดังนั้นการบรรยายของอาจารย์ในบทที่ 11 นี้เป็นเพียงการบรรยายสรุปคร่าวๆ ส่วนรายละเอียด ลึกลงไปอีกในเนื้อหาอาจจะบรรยายในโอกาสต่อไปนะครับ ในหน่วยที่ 11 นี้อาจารย์ขอบรรยาย จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันในชั่วโมงต่อไปในหน่วยที่ 12 และก็หน่วย ต่อไปนะครับฉะนั้น ในชั่วโมงนี้อาจารย์ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ